อัปเดตสต็อกรถทำงานทำเงิน ขวัญใจตอนเดียวสี่คูณสี่คอกรั้วเพลาลอย หรือตู้ทึบมีที่นี่แล้วจองเพียง แปดร้อยแปดสิบแปด บาทประวัติดี ขับฟรีไปเลย สาม เดือน ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า ที่สำคัญช่วยผ่อนอีก ห้า งวด สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลรถมือสองเกรด เอ นะคะ เสรีไทยรถสวยนะคะ มองหารถมือสอง ต้องต้องที่เราแล้วแหละนะคะ วันนี้พามาให้ชมในส่วนของขบวนรถคอกเพลาลอยกันก่อนเลยนะคะสำหรับที่จอดอยู่ด้านหน้า มีทั้ง Isuzu D-Max นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Revo นะคะ D-Max ก็จะมีสีขาว สีเทาใหม่ สีเทาแลมโบ สียอดฮิตปีใหม่ไม่น้อยทั้งนั้น ที่สำคัญแต่ละคันคัดรถมาให้ก็คือเดิมเดิมเกรด A ไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วม ของเราคัดรถตอนเดียวมาแต่งคอกอะไรให้ใหม่ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ในส่วนของตัวรถแน่นอน รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นะคะ ทุกคันที่สำคัญแต่ละคันก็คือน้องเอแต่งจัดเต็มให้แบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของล้อแม็กเวลนะคะ หรือว่าช่วงล่างแบบจุกๆกันเลย เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตัวอย่างกันสักคันหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ถ้าสังเกตให้ดีมองไปด้านหลัง มีเป็นกองทัพจริงๆนะคะ มีให้เลือกทุกสีเลยอ่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max นะคะ นี่ใครอยากได้สีขาว เดี๋ยวเรามามุดช่วงล่างกัน คันนี้โช้คไขว้คู่นะคะสี่ต้นนะคะแหนบจุกๆ ล้อหลังก็เป็นล้อบรรทุกกระทะพานะคะ รองรับน้ำหนักได้เยอะเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น โตโยต้าหรือ Isuzu เราแต่งช่วงล่างมาให้แบบจัดเต็มจุกๆกันไปเลย ไม่ว่าจะเป็นแหนบสาแหรกตรงเตงนะคะ บรรทุกหนัก สี่ถึงห้า ตันได้สบายมากๆสำหรับนะคะ ลูกค้าที่จะเอาไปวิ่งผลไม้หรือธุรกิจการขนส่งต่างๆนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะคะ เป็น โตโยต้านะคะรีโวโฉมหน้าหมูป่านะคะ สีเทาใหม่ เป็นรถเดิมเกรด A คันนี้แต่งแม็กให้ในส่วนของล้อแม็ก ที อี นะคะนี่มาพร้อมกับยางใหม่พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวสำหรับรีโวเราจะมาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะคะ ก็มีให้เลือก สอง สีด้วยกันนะคะสำหรับตอนนี้ สาม สีค่ะ สีเทาใหม่ สีเทาดำ สีขาวนะคะนี่เลยสำหรับรถคอกทุกหนักของเราไม่ได้มีแต่ตอนเดียวนะคะสำหรับคันนี้เป็นกระบะแคปปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ทุกหนัก สี่ถึงห้า ตันได้เหมือนกันนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สีเดิมโรงงานนะคะ โฉมหน้าหมูป่าสำหรับล้อนะคะ คันนี้แต่งมาให้ในส่วนของล้อแม็กเวลนะคะนี่เลย ยางก็เป็นยางใหม่นะคะ เป็นรถเดิมเกรด A คัดรถมาให้นะคะ คอกก็เป็นคอกแซมเลตอย่างดีนะคะ หนาๆนะคะ สูง สิบ ชั้นครึ่งลงเล่มจดทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะ ออกง่ายอนุมัติไวนะคะ ยอดจัดก็ได้เยอะเลยสำหรับลูกค้าที่มีประวัติและไม่มีก็สามารถทักมาคุยกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูช่วงล่างคันนี้กันค่ะ นี่นะคะสำหรับด้านหลังก็แต่งด้วยเหล็กค้ำหลบป้ายนะคะนี่ช่วงล่างนะคะคันนี้ก็โช้คไขว้คู่นะคะหกต้นด้วยกันหรือว่าสามคู่นะคะแต่งกันให้แบบจุกๆกันไปเลยนะคะวิ่งไกลใกล้แค่ไหนก็คือ ตอบโจทย์เลยในในเรื่องของรถบรรทุกคอกของเรานะคะ และสำหรับสายลุยตอนเดียวสี่คูณสี่ของน้องเอมมีให้เลือกกว่าหนึ่งร้อยคันนะคะรวมสี่สาขาสำหรับนะคะใครที่มองหารถทำงานทำเงินตอนเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็น Isuzu D-Max Mitsu หรือ Toyota Revo นะคะของเราแต่งมาให้นะคะครบชุดในเรื่องของส่วนของแต่งไม่ว่าจะเป็นล้อนะคะในส่วนของล้อลูกโม่บันไดด้านข้างกันชนหลังอันนี้คือของใหม่ทั้งเซ็ตเลยนะคะที่จัดมาให้ลูกค้านี่ออกง่ายอนุมัติไวนะคะมีประวัติใช้เรทดอกเบี้ยพิเศษได้เลย สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเองนะคะไม่ต้องดาวน์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้เรทนี้ได้เลยนะคะ ประวัติดีขับฟรีไปเลยสามเดือนนะคะโดยเฉพาะเดือนนี้นะคะจองเพียงแปดร้อยแปดสิบแปดบาทนะคะขับฟรีสามเดือนนะคะช่วยผ่อนอีกห้างวดเลยทีเดียวนะคะสภาพรถที่แต่งมาให้ก็คือไม่น้อยหน้ากันเลยนะคะทุกค่ายเราจะใส่ให้หมดเลยในส่วนของกันชนท้ายบันไดด้านข้างล้อบรรทุกนะคะ ฝันใจตู้ทึบวิ่งงานนะคะอีกหนึ่งรุ่นที่แนะนำเสนอในวันนี้นะคะเป็นในส่วนของ Toyota Revo และ Isuzu D-Max นะคะเป็นตู้ทึบจดลงเล่มให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ที่สำคัญตู้สูงสองเมตรสิบเป็นตู้ใหม่น้องเอคัดรถตอนเดียวนะคะมาทำตู้ให้ใหม่เพราะฉะนั้นตัดไปเลยในส่วนของ พลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะไม่มีแน่นอนตรวจเจอเอามาคืนค่ะรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะแต่ละคันก็คือเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นสามารถเลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงครอบครัวได้หาผ่อนรถได้สบายมากเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นปี สองพันสิบหก สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถัดมาที่ด้านขวานะคะก็เป็นโฉมใหม่หน้าหมูป่าคันนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทไม่ว่าคุณอยากผ่อนเท่าไหร่เรามีให้นะคะให้เลือกทั้งปีใหม่ปีเก่าอยากผ่อนกี่บาททักมาคุยได้เลยนะคะเอกสารง่ายๆไม่ยุ่งยากออกได้ทุกอาชีพนะคะ อนุมัติไวด้วยที่สำคัญนะคะ อ่ะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็นในส่วนของ Isuzu D-Max อีกหนึ่งคันนะคะนี่ ไม่ได้มีแค่นี้นะคะมีให้เลือกอีกเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถตอนเดียวสี่คูณสี่รถคอกเพลาลอยหรือรถตู้ทึบสนใจคันไหนอยู่ก็สามารถนะคะโทรคุยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก เบอร์เซลเอหรือโทรตรงเบอร์บริษัทก็ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ตองห้าได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องเอนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ